ครับจากที่เมื่อวานนะครับพี่หมอสรุปสี่กรณีนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการรับเงินชราภาพนะครับ ก่อนอายุห้าสิบห้านะครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการเสียชีวิตนะครับซึ่งจะทำให้ผู้ประกันตน เข้าถึงเงินตรงนั้นได้นะครับแต่ไม่ได้ใช้เองนะครับคนที่ได้ใช้ก็คือทายาทนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันในรายละเอียดนะครับว่ามันมีข้อกำหนดเงื่อนไขในการรับเงินนี้อย่างไรบ้างนะครับและเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะครับแต่พี่หมอไม่ได้ส่งเสริมนะครับให้คนคิดทำอะไร เพื่อที่จะต้องการได้เงินตรงนี้นะครับ หน้าอยู่เมื่อเช้าสายตายสายอยู่สุขสบายบ่ายม้วยเย็นเล่นกับลูกด้วยค่ำม้วยอาสัน สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนพี่น้องนะครับที่มาดูคลิปนี้นะครับคลิปนี้เรามาทำรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการรับ บำเหน็จชราภาพนะครับในกรณีซึ่งพวกเราเสียชีวิตนะครับถามว่าการรับตรงนี้เนี่ยมันมีกำหนดไว้ยังไงบ้างมีกล่าวไว้อยู่ในตัวพระราชบัญญัติเลยครับอยู่ในมาตราเจ็ดสิบเจ็ดจัตวานะครับ ก็เดี๋ยวพี่หมออ่านให้ฟังนะครับเพื่อไม่ให้พลาดสำหรับตัวคลิปนี้นะครับเขาก็บอกว่า ในมาตราเจ็ดสิบเจ็ดจัตวานะครับในกรณีผู้ประกันตนซึ่งมีสิทธิ์ได้รับ ประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพตามมาตราเจ็ดสิบเจ็ดทวิถึงแก่ความตายก่อนที่จะได้รับ ประโยชน์ทดแทนนะครับ หรือนะครับผู้รับบำนาญผู้รับเงินบำนาญชราภาพอ้าวรับบำนาญชราภาพแล้วก็รับบำเหน็จได้ด้วยนะครับถึงแก่ความตายภายในหกสิบเดือน นับตั้งแต่เดือนที่มีสิทธิ์รับบำนาญชราภาพให้ทายาทของผู้นั้นนะครับซึ่งมีชีวิตอยู่ในวันที่ผู้ประกันตน หรือผู้รับเงินชราภาพถึงแก่ความตายมีสิทธิ์ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพนะครับ ตอนนี้เราต้องมาดูครับว่าผู้ประกันตน คือใครนะครับผู้ประกันตนเนี่ยก็จะมีเงินชราภาพก็จะมีมาตราเท่าไหร่บ้างครับสามสิบสามมีแน่นอนนะครับ มาตราสามสิบเก้านะครับต่อจากสามสิบสามยังไงก็ต้องมีนะครับว่ามาตราสี่สิบมาตราสี่สิบเนี่ยมีสามประเภทนะครับก็มีประเภทที่จ่ายเงินต่างกันมีตั้งแต่เจ็ดสิบ ร้อยหนึ่ง แล้วก็ตัว สามร้อย มาตราที่มีเงินชราภาพก็จะมี จ่ายหนึ่งร้อยกับสามร้อยนะครับส่วนเจ็ดสิบจะไม่มีนะครับ ก็ ถามว่า แล้วเขารับกันยังไงนะครับตัวบำเหน็จชราภาพถ้ายังไม่ถึงแก่ความตายนะครับเขาก็จะรับแบบนี้ครับก็คือคนที่ส่งเงินมานะครับ หนึ่งถึงสิบสอง เดือนได้รับส่วนของตนเอง ที่ส่งไปเท่านั้นนะครับมากกว่าสิบสองเดือนนะครับจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับรับบำเหน็จชราภาพ ด้วยเงินของส่วนตนเองบวกด้วยเงินของนายจ้างนะครับถ้าถ้ามีนายจ้างอย่างเช่นมาตราสามสิบสาม รวมกับผลประโยชน์ ของ เอ่อเงินที่ส่งไปทั้งของตนเองและนายจ้างนะครับผลประโยชน์นี่คิดตามที่สำนักงานประกันสังคมประกาศนะครับเหมือนปีนี้รู้สึกจะสองกว่าๆนะครับที่ประกาศออกมาคิดเป็นรายปี นะครับประกาศเป็นรายปีนะครับแต่น่าจะคิดเป็นรายเดือนนะครับแล้วก็ มาดูฮะว่า ถ้า คนที่จะรับเงินเราเนี่ยเป็นใครได้บ้างนะครับในกฎหมายเนี่ยแตกต่างจากตัว พระราชบัญญัติไอ้พระราชบัญญัติเนี่ยมีการกำหนดทายาทออกชัดเจนนะครับแล้วก็แตกต่างกับตัว ทายาทโดยธรรมของตัว ประมวลกฎหมาย แพ่งนะครับก็ทายาทผู้มีสิทธิ์ที่ได้รับตามเจ็ดสิบเจ็ดจัตวานะครับมีอยู่สี่นะครับ ประเภทก็คือหนึ่งลูกเรานะคือบุตรนะครับ แล้วก็สองก็คือคู่สมรสเรานะครับ ภรรยาเราหรือสามีเรานะครับแล้วก็สามก็คือบิดามารดาแล้วก็สี่บุคคลซึ่งผู้ประกันตนทำหนังสือระบุไว้อันนี้ก็คือเหมือนเราทำพินัยกรรมครับพินัยกรรมจะเป็นอย่างนี้ฮะ เนี่ย แบบฟอร์มนะครับสามารถกรอกได้รับเป็นส่วนๆนะครับรายละเอียดจะไม่ลงนะครับก็ ถ้าหนึ่งถึงสี่เราไม่มีนะครับอย่างเช่น เราไม่มีลูกพ่อแม่ตายไปแล้ว นะครับ เราไม่ได้มีภรรยานะครับเราไม่ได้ทำหนังสือนะครับ คนที่ได้รับถัดไปก็จะเป็นวรรคถัดไปนะครับก็คือจะมีพี่น้อง ร่วมบิดามารดานะครับพี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาแล้วก็ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะครับรับ ส่วนแบ่งเท่าๆกันนะครับใน ใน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 สี่สี่สี่กลุ่มบุคคลนะครับ แล้วก็ ถามว่า ตรงนี้เนี่ย ทำไมถึงเอามาพูดตรงนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับเตรียมที่จะต้องเตรียมตัวนะครับไม่มีใครรู้ได้ว่าเราจะอยู่ หรือเราจะเป็นนะครับแต่พี่หมอทำคลิปนี้ไม่ได้หมายความว่าอยากให้ใครทำอะไรบางอย่างเพื่อเงินชราภาพนะครับแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวนะครับเรื่องของสิทธิประโยชน์ตรงนี้ พี่หมอก็เลยทำคลิปนี้ ให้นะครับแล้วก็หวังว่าคนที่ดูคลิปนี้แล้วจะเข้าใจนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือการทำประกันอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะ ทำประกันสังคมหรือว่าประกันชีวิตนะครับ เวลาคุณทำกรมธรรม์แล้วหรือว่าคุณเป็นผู้ประกันตนแล้วคุณควรแจ้งคนที่คุณรักให้ทราบครับ